พบกับช่องนกฮูกเล่าเรื่อง และหากมีโฆษณาขึ้นขอความกรุณารอสักครู่ เพราะจะเป็นทางที่จะช่วยสนับสนุนช่องได้นำเสนอความบันเทิงกันต่อไป ช่วยกดปุ่ม Subscribe ปุ่มติดตาม และปุ่มกระดิ่งไว้ เรามารับความบันเทิงกันต่อไป ในเรื่องเสียงกระซิบจากห้องใต้หลังคา โครงเรื่องบอร์ด เอ ไอ เอกนักศึกษาหนุ่มที่อาศัยอยู่ในหอพักเก่าแก่แห่งหนึ่ง หอพักแห่งนี้มีประวัติอันยาวนานและเป็นที่เล่าลือกันว่ามีผีสิงอยู่ เพราะมีคนเห็นผีนักศึกษาสาวที่ชื่อจันเพ็ญอยู่บ่อยๆ เธอเป็นนักศึกษาสาวที่อาศัยอยู่ในหอพักแห่งนี้ เมื่อหลายสิบปีก่อนจันเพ็ญ เธอเป็นนักศึกษาสาวที่สวยและเก่ง เธอเรียนเก่งเป็นที่รักของเพื่อนๆ แต่เธอก็มีนิสัยที่ค่อนข้างหยิ่งทะนง เธอมักจะดูถูกเหยียดหยามคนอื่นอยู่เสมอ คืนหนึ่งจันเพ็ญถูกฆ่าตาย ในห้องใต้หลังคาของหอพักแห่งนั้น สาเหตุของการตายนั้นก็ไม่มีใครทราบ บ้างก็ว่าเธอถูกฆ่าตายเพราะความหยิ่งทะนงของเธอ บ้างก็ว่าเธอถูกฆ่าตายเพราะแย่งแฟนคนอื่น หอพักแห่งนี้ตั้งอยู่ในย่านเก่าแก่ของเมือง อาคารเป็นตึกสามชั้น ที่ถูกสร้างขึ้นมาเมื่อเกือบร้อยปีก่อนเห็นจะได้ อาคารดูทรุดโทรม สีที่ทาก็เริ่มลอกล่อน หน้าต่างหลายบานมีการแตกร้าว ภายในหอพักมีกลิ่นอับชื้น เฟอร์นิเจอร์เก่าๆฝุ่นจับ ทางเดินมืดมิด คืนหนึ่ง เอกนักศึกษา หนุ่มที่อาศัยอยู่ในหอพักเก่าแก่แห่งนี้ นอนไม่หลับ เขาจึงลุกขึ้นมาเดินไปรอบๆหอพัก ในคืนนั้นอากาศหนาวเย็นมาก ลมพัดแรง มีฝนตกปรอยๆ เอกเดินไปรอบๆหอพักด้วยความหวาดกลัวนิดหน่อย เสียงฝนตกและเสียงลมพัด ยิ่งทำให้บรรยากาศดูน่ากลัวยิ่งขึ้น ทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงกระซิบ ดังมาจากห้องใต้หลังคา เสียงนั้นกระซิบว่า
ช่วยฉันด้วย
เอกตกใจมาก เขารีบวิ่งเข้าไปในห้องของเขาด้วยความกลัว เอกเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้เพื่อนเพื่อนฟัง เพื่อนบางคนไม่เชื่อ บางคนก็เชื่อว่าเอกน่าจะได้ยินเสียงผีจริงๆเข้าแล้ว ในคืนถัดมา เอกตัดสินใจที่จะสืบหาความจริง เขาได้ขึ้นไปที่ห้องใต้หลังคาของหอพักเก่าแก่แห่งนั้น เมื่อเอกเปิดประตูเข้าไปในห้องใต้หลังคา ภายในห้องใต้หลังคามันมืดมาก มีเพียงแสงไฟภายนอกที่ส่องผ่านเข้ามาพอให้ได้เห็นบ้างนิดหน่อยเท่านั้น เขาจึงพยายามมองหาสวิตช์ไฟเพื่อจะเปิดแต่เปิดไม่ติด เอกจึงต้องยืนนิ่งๆ เพื่อให้เขาคุ้นเคยกับความมืดสักพัก เอกถึงกับต้องตกใจกับสิ่งที่เห็น ภายในห้องใต้หลังคานั้นมีชุดยาวสีขาวขมุกขมัว และมีกลิ่นเหม็นสาบเหม็นสาง เหมือนมีสัตว์ใหญ่ตายซากอยู่ในนั้น มีธูปเทียน มีพานดอกไม้และพวงมาลัยแห้งวางอยู่ มีใยแมงมุมเก่าๆ ฝุ่นเกาะเกรอะกรัง เอกรู้ทันทีว่าชุดยาวสีขาวขมุกขมัวมีกลิ่นเหม็นสาบเหม็นสางนี้ คือต้นเหตุของเสียงผีที่กระซิบเรียกเขา เขาตัดสินใจที่จะหนีลงมาจากห้องใต้หลังคา แต่ทันใดนั้นก็มีผีสาวปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าเขาเสียก่อน ผีสาวตัวนั้นสวมชุดยาวสีขาว เช่นเดียวกันกับชุดที่อยู่ตรงนั้น ใบหน้าของมันซีดเผือด ดวงตามีสีแดงก่ำ ผีสาวตัวนั้นพูดกับเอกว่า
ฉันคือจันเพ็ญ ฉันถูกฆ่าตายที่นี่
เอกตกใจมาก เอกหันหลังกลับรีบวิ่งลงมาจากห้องใต้หลังคาอย่างรวดเร็ว เอกได้เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้เพื่อนเพื่อนฟังอีกครั้ง เพื่อนที่เชื่อเอกเล่าก็ชักชวนกันขึ้นไป นำชุดยาวสีขาวขมุกขมัวชุดนั้นไปยังวัดที่อยู่ใกล้ๆหอพัก เพื่อจะให้พระช่วยทำพิธีเผาชุดยาวสีขาว เพื่อจะได้ส่งวิญญาณของจันเพ็ญและทำบุญอุทิศส่วนกุศลส่งไปให้ หลังจากนั้นเอกก็ไม่เคยได้ยินเสียงกระซิบจากห้องใต้หลังคาอีกเลย เอกได้ช่วยเหลือ ส่งวิญญาณของจันเพ็ญให้ไปสู่สุคติ จันเพ็ญจึงไม่ต้องมาวนเวียนอยู่ในหอพักแห่งนี้อีกต่อไป เอกรู้สึกดีใจที่ได้ช่วยเหลือจันเพ็ญ เอกรู้ว่าเขาคงจะไม่มีวันลืมเรื่องนี้ไปตลอดชีวิต ขอขอบคุณจากช่องนกฮูกเล่าเรื่อง ไว้เรามารับความบันเทิงกันต่อไปในคลิปหน้า